แช่น้ำเกลือแล้วเบาดีค่ะ หายปวดไปตั้งเยอะ ดีมากเลยค่ะ รู้สึกว่านิ้วก็นิ่มขึ้นกว่าเมื่อวันก่อนๆ วันก่อนๆ นี่นิ้วแข็งค่ะ เพราะเดินมาก ใช้เขาเดินมาก เดินหลายซอย ในงานอีกหลายชั่วโมง <laughs> นี่ยังกระดิกไม่ไปเลยค่ะเท้าเนี่ย เมื่อไหร่กระดิกได้แต่ข้างค่ะ เงยขึ้นแล้วก็ลงยัง ขึ้นลงยังไม่ได้เลยค่ะ แบบนี้ยังไม่ได้เลยค่ะ ได้แต่ไปข้างๆ <laughs> ไม่รู้จะกลับมารู้สึกอีกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คนเฒ่าซ่า